กำลังมาเดี๋ยวนี้กำลังมาคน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 
นี่ครับนี่มาอีกแล้ว
กำลังไปกำลังไป
นี่
นี่ลงหลายแล้วจ้ะ
โอ้ เดี๋ยวบานเดี๋ยวยับไป
หลุมนี่ลงหลายแล้วจ้ะนี่
นี่แนวข่อยมัก
มักบ่ได้
นี
ยอดแม่
่
จ้าสวัสดีจ้ะเอามาจั่งใดพี่มื้อนี้
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว่ามาบ้านพี่บ้านน้องทั้งนั้นหยังเกาะ
บ้านอิหยังก็
บ้านหยังเกาะบ้านน้อง
ทาง
มากุลัง
โดน
น้องโดน
น้องเดินอำเภอกุดลัง
น้องโดนกุลัง
บ้านได้ยินข่าวว่า แมงเนาะแมงออก
แมง
แมงกีซ้อน
มาหากิน
เพิ่นไต่แมงจีซ้อนได้หลาย
สิมาไต่
ตะกี้แล้ว
ว่าซั่น
ยังกี่ซ้อน
เพราะว่าตอนนั้น
อัน อาจารย์คันภาษาหนึ่งเขาบอกว่ามันกี่ท่อนเด้
เราไป เพราะว่าหยัง
ราชคือ
โอ้ละกลุ่มราชคือโอ้เข้าใจ
ราชคือ
เพราะว่าเราเคยเอาไปฝากนะก็เลยคิดฮอดว่าลองไปเบิ่งกันนะว่าถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งเนาะ
ราชคือ แมน ราชคือ
นี่ละ
บันนี้สิพาไปไต่เจ็บเอาติบัน
นี่
นี่เจ้าของนาเพิ่นจ้ะ
เพิ่นว่าเพิ่นเปิดเครื่องเสียงเปิดไฟ
เจ้าของนาจ้ะพูนพอแล้วอยู่ข้างหลัง
เปิดเจงเปิดไฟ เดี๋ยว
แล้วลี่
พุ่น เราหลีอยู่ข้างหลังเจ้าของนา
นี่มาหน้าเพิ่นครับเพิ่นว่าแมงจีซ้อนออกจังได
เออ
หาละคนก็บ่เคยฮู้เคยเห็นเนาะเด็กน้อยรุ่นใหม่ว่าเพิ่นเอาจังได
เออ เพิ่นไต่แบบใดเพิ่นเฮ็ดแบบใดเนาะจ้ะ
ตะกี้สมัยตะกี้เพิ่นไปยำเดี๋ยวนี้สมัยใหม่บ่ยำ
ไปยำ ห้วยยำตะกี้จะมาคาล่าหมดเลย
เดี๋ยวนี้สมัยใหม่บ่ได้ยำพี่น้อง
ที่
ตัวมือนี่เจ็บเอาติ
เก็บเอาเปิดเครื่องเสียงแน่ใต้ไฟแน่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
มันมี
บ้านเป็นจังไดเนาะ
เพิ่นก็เฮ็ดไว้อยู่ เพิ่นก็เฮ็ดไว้อยู่เพิ่นว่าหลายอันกับเขาบ่เขาเฮาก็คุบใส่เลยตั้งแต่ปล่อยมันสิลงเองเพิ่นว่า
น้ำเก็บเอา
เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง
พาเฮาพาไปเบิ่ง
ย่างไปเบิ่งจ้ะไปเบิ่งวิธีการเพิ่นเฮ็ดจังไดเนาะจ้ะไป
ตัวเพิ่นว่าแบบใด มัน
เนี่ยจ้ะวิธีการเพิ่น
เพิ่นเปิดก็ลงแน่แล้วล่ะ หมอก็ออกมาเพิ่นเปิดไว้แล้วนี่เปิด
เพิ่นเฮ็ดไว้จ้ะ เพิ่นเปิดลำโพงกันบ่
นี่เครื่องเสียงเพิ่น
เสียงเริ่มลงแน่นิดหน่อยแล้วเนาะ เสียง
ปุ่นจังไร
ขันบ่ลงเฮาก็คุบเอาแล้ว นั่นคุบใส่แน่นั่นกิริตนั่น
เริ่มลงแน่แล้วจ้ะ
ต้ม
นั่นกิริต
ว่ามันก็ลงวานแม่งราชคือเต้นเขาใส่อะคือห้องแห้งแต่
โอ้ตกตมไหม
นี่ที่ราชคือ
นี่ระแบบใหม่พี่น้อง มีสุกแนวเก็บเอาทุกแนวแล้วเฮามื้อนี้ ให้หน้าเพิ่นครับมันสิมี
พอยังเอาหันนั่นบ่
เนียน
หลุมนี่ลงหลายแล้วจ้ะ
เดี๋ยวบานเดี๋ยวยับไป
หลุมนี่ลงหลายแล้วจ้ะนี่
นี่แนวข่อยมักอ่ะ
มักบ่ได้
นี่
ยอดแมงจีนูนจ้ะ
คนเกี่ยวมาใส่ได้
โอ้โอ้โอ้มันสิออกโอ้โอ้มันหมุน
ได้มาใส่นี่
เบิ่ง
นี่ นี่แม่กูจีนู่นนี่แม่
เอาเฮ็ดหยังบาดนี่
นี่แม่
ดิดปีกก้อยจุแก้วตัวี่นึง
น ก้อยจูแก้วนี่แม่
นี่มาแล้วพี่น้องคุบ หมูบินนั่นมาแล้วคุบ
ตัวมันบิน
ให้เราเจอให้เราจุเนี่ย
เอา
เราสิจุเนาะ
จุอันไหนนี่
อีแม่
เบิ่งพอแหลมแล้วเฮ็ดสูตรใดนี่
สู้มันจะว่าจะ
จูได้บุ
นะ
เออ
โอ้จูแม่จีนุ่นนั่นแม่จีซ้อนนั่นคุบอย่าเปียวได้หันแม่จีซ้อนไหม
น้อยมา
แมงจีนูน
โอ้ยเขาสิว่าบ้านซีบ่เคยพ่อแมงดอกเด้อบ้าน
แม่นี่ดอกบานซี่บ่เคยพอแมงพอแตะปลา
แต่ป่า
นี่จ้ะเพิ่นได้หลายอันได้หลายตัวเติบแล้วเนาะเพิ่นไต่ไว้เสียง
อันนี้ นี่ครับเมียมะลิ
นั่น
เพิ่นใส่แฟลชได้เสียบเครื่องเสียง
ทางนั้นก็
พี่น้อง นี่แหละเขาก็ฝ่อแมงจีซอนเบิ่งซุปนั่นเพิ่น ซุปผู้หญิงเพิ่นอัน จับเขียดเพราะ ว่ามันเห็นแมงเขียดนี่จีซอนครับนี่นี่นี่ บินมาแล้วพี่น้องนั่นนะ ผู้ปั๊บผู้นั่งเฝ้ากับนั่งเฝ้า แต่ซุปหนึ่งไปเก็บเขียดนั่นนี่มาพี่น้องเห็นบินมา เรื่อยๆพี่น้องเห็นไหม ครบมันสิเหรอครับ นี่อีกตัวนึงพอเจ้า มาอีกแล้ว โอ้คักคักคัก ใช่ละ นี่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  เห็นป่ะพี่น้องเห็นป่ะนี่นี่
เดี๋ยวมันก็ลงเดี๋ยวมันก็ลงหมอ
ปั๊บมันนั่นมาเรื่อยๆพี่น้องพุ่น บินมึงมา นี่ นั่น มันลุกเรื่อยๆพอเจ้าว่าที่เจ้าของพื้นที่สถานที่ครับนี่ นี่ตัวนึงตัวนึง พี่ บินไปแล้วก็มาพี่น้องเพีย ลังมากำลังมา นั่นโอ้ย หุ่นน่ะตัวนึง นั่น เดี๋ยวมันก็ลงเองพี่น้องคันนั้นมันก็สิขวดหูอยู่นี่แต่เขาก็จับ เพราะว่ามัน มาเรื่อยๆพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งซุมมันจับเขียดว่ามันมีเขียดแย่พร้อมนี่ไม่แล้วสองโอ้คักคักนี่ พี่น้องบินมาแล้ว นี่ โอ้มันก็บ่หยุดให้จับเนาะพี่น้อง ทั้งตัวก็บินลงเลยครับ นั่นนั่นนั่น ไปแล้วอยู่ใต้นั่นเดี๋ยวมันก็ลงครับเพราะมีเสียงห้องล่อ คุณโอ้หลายอยู่ คักคักคัก เดี๋ยวมันก็ลงพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งกัน แผนกจับเขียด เขียดที่แอะ ใส่ตัวไปเลย
นี่
นี่พี่น้องพี่น้องเขียดผักแอะนี่ เดี๋ยว เห็นมั้ยเนาะพี่น้องนี่นี่นี่เห็นอยู่เห็นอยู่คุบคุบปั๊บ
โอ้ยหน่อยเลยกันจับยาก เอา ใส่
โอ้ย
ต้องใส่ให้มันถือหัวได้มันเต็นเนาะ
สองตัวตัวขนาด มาจับแมงกีซ้อนพร้อมจับเขียดพร้อมผู้เฝ้ากับเฝ้าแมงกีซ้อน โอ้นางคุบเขา
โอ้ยบ่เห็นภาพกีฬามันเดี๋ยวมัน
<laughs> เป็นยัง
ต่อขากับของลง
ต่อขาของลม
โอ้โห ใส่
จ้ะล่ะ เต้นไวๆจ้ะ มันเต้นห้อง
ก็สิได้ถ่ายรูปนะเขียนบักแอ้หน่อยนะ
นี่จะตัวเขียดบักแอหน่อย บ่ตัวใหญ่
โอ้ยตาดีครับ
ส่วนสิได้ของนึงเนาะ นี่ตัวนึงพี่น้องนี่
นี่เต็มลงไปใต้กิริตูมือ
นี่
ก็สิมีห่างๆแต่บ่หลายแต่ก็พอ
นี่ตัวนึง
เอามันก็เอาคือดอกคุยได้เอาแม่นดิ
เอาล้นเลยล้นเลยซะล่ะ
ก็สิมีอยู่นั่นล่ะจำ
นี่ นี่ตัวนึงพี่น้อง นี่เขียดบักแอะพี่น้องเห็นบ่ตัวนี้น้อยนี่
ฝนมันแห้งเติบอยู่นี่น้ำบ่บก
นี่
เดี๋ยวเห็นบ่ล่ะ
เดี๋ยวเห็น นี่ตัวนึง ติดมาแล้วนี่ เขียดอีแอะ เพิ่นว่าแซ่บแท้ๆได้พี่น้อง นี่ตัวนี้ เอ้าไปใส่วะ เร็วเร็วเร็ว เตียนกับห้องหวง
ตัวน้อยจะเต้นไวๆจ้ะ
พูดแล้วผมมักจับจีซ้อนหมดแล้ว
จับที่ซ้อนรถไป
เดี๋ยวค่อยถ่ายเบิ้งพวกกันผู้หญิงเพิ่นจับครับผมสิไปฟอกจีซ้อน
เดี๋ยวกำลังมาเดี๋ยวกำลังมาคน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 
นี่ครับนี่มาอีกแล้ว
กำลังไปกำลังไป
นี่ ตัวนึงครับมาแล้วอีกตัวนึงกำลังมา นี่ครับเจ็ดน้องๆ นี่ครับตัวนี้หมุนยุดยุดอยู่นี่
โอ้เดี๋ยวหลายเดี๋ยวนี้
นั่น
อันนั้นคือที่เก็บมาแล้ว
นี่ครับนี่คือตักออกแล้วนี่ ตักออกแล้วหายหมูมันลงมันชี้กันแล้วมันสิบ่ลงน้ำมันสิบินออกได้ครับ ต้องตักออกเรื่อยๆครับ สูตรเพิ่นว่า นี่ครับผู้ตักออกแล้วถ้าบ่ตักออกมันเนียกันแล้วมันสิบินขึ้นได้มันสิวนลงไปลงมาอยู่นี่ นะครับ นี่คือเขาตักออกรอบนึงเลย ก็สิประมาณโลแล้วพี่น้องนี่ นี่ พูดอะ ว่าธรรมดานั่น เบิ่งครับ
หอดลึง
ห้วยได้เบิดเด้อ เอาทุนแนวแมงครับพี่น้อง นั่นลืง นี่แหละครับเจ้าของพื้นที่ให้หน้า สิพอยาวสิตากอีกแล้วครับ
จีตักปากเพิ่นครับ
โอ้นะ แผนกตักก็ว่ามาตักเรื่อยๆ ถ้าบ่มาตักพี่น้องสิมาตักให้
โอ้ยนี่มันกรอบขึ้นมันแบบนี่เลย
มันถึงน้ำมันถึงแดด
อันนั้นดิ เอาไปแล้ว
นั่นครับมาอีกแล้วนั่นมาอีกแล้วกระป๋อม ยุคใหม่บ่ต้องไปย่ำยาก นี่ไม่แล้วไม่แล้ว ปั๊ม เบิ่งดีพี่น้องเพื่อนนั่งเฝ้าตามจริงบ่นั่งเฝ้าก็ได้ดอกมันสิลงเองแต่ว่าจังใดล่ะ ผมอยากเห็นเนาะอยากถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่ง มันมาเรื่อยๆเพราะเนี้ยว่าคืนหนึ่งนี่ บ่ต่ำกว่า5 โล ได้ แมงกีซ้อนแล้วก็แมงกินนู้นน้ำแน่ แมงกิลีด
เดี๋ยวนี้ได้แล้วประมาณ2 โล
โอ้ประมาณ2 โลแล้วมึงดู ค่าเดียวนึงพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ3 ทุ่ม เดี๋ยวตะเวนมันสิมาตะเวนแล้วว่า รอบใดมันสิมาอีกคือมาเรื่อยๆมาสอดแจ้งแล้วครับมึงดูคนกิลีด
มาสอดแจ้งครับ สอดแจ้งเลย
ไตเตรียมหลังเลยพี่น้องคน มาเรื่อยๆแล้วว่า พอหน้าอยู่ใกล้ห้วยนะครับเลยเอาไว้หน้าเจ้าของ ห้วยก็ติดหน้าเลยพี่น้อง มันบินขึ้นมาก็ ได้ยินเสียงมันก็มาบับรถ พี่น้อง
เอามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะ
ครับรอบหนึ่ง3 ทุ่มแล้วจะได้ กลับบ้านแล้วครับพี่น้อง
ได้อยู่จ้ะ
มาอีกแล้วเพราะว่า
เห็นบ่บุ
ระยะเป็น ชั่วโมงหนึ่งเขาบ่เบิ่งทีหนึ่งนั่งถ่าครับ
แต่ว่ามื้อนี้พ่อยาวหวานบ่ลงปานซุมื้อพุ่นนะแล้วว่า
มันล่ม
มันบ่เอาแล้วว่า
มันล่ม
มื้อนี้มันฝนตกเนาะ
อากาศบ่เอา
พอฝนตกใหม่มันบ่เอามันบ่ลงปานซุมื้อนะแล้วว่า
คันลมมันก็บ่เข้า
ซุมื้อมันเอามันสิลงหลายกว่านี้มื้อนี้ก็ถือว่า บ่ปานใดแล้วว่าพ่อยาวแล้วว่าเนาะ
เจ้าของพื้นที่เพิ่นว่า
จ้ะเจ้าของพื้นที่เพิ่นว่า บ่ปานใด ก็พอได้กินจ้ะ พอได้อยู่ได้กินเนาะ
แม่น
เทิงเดือนหงายออกแล้วพอยาวว่า
หลายตัวอยู่เด้ ว่าเดือนไงมันก็สิบ่ลงเพิ่นว่าอันนี้เดือนขึ้นแล้วพี่น้อง3 ทุ่มเดือน3 ทุ่มกว่าแล้วเดี๋ยวนี้
เดือนเริ่มขึ้นแล้วเนาะ เห็นบ่เนาะจ้ะ แมงมันสุอย่างจ้ะเทิงแมง
เพิ่งกินนู่นเพิ่งกุดจี
เทิงนั่นเทิงกินโน่นกุจีก็มีขี้หลีดก็มี ไปซ่อนจ้ะ นี่เฮาก็สิ ดก ตักออก
ตักออกครับแล้วก็สิเข้าบ้านเข้าซองแล้วพี่น้องบัดนี้ นี่
สิตักออกไปเลย เอา
น้ำมันเกิดน้อยๆแล้วบ่ออกมาเติม
น้ำบ่หลายติ <laughs>
เพราะว่ามัน ขันหลายแล้วมันก็ชี้กันมันก็บินออกพี่น้อง นั่น หลายเติมอยู่ดิ
ตักใส่สุถังจ้ะ
สูแนวแมง
แม่งกินบ่ได้ก็มีเนาะจ้ะ
ต้องไปคัดแยกแล้วครับรวม
<laughs> นั่นน่ะเราก็จะไปล้างออกเพิ่นก็สิไปล้าง เอาสวิงให้หมู่แมงน้อยมันลอดออก หมู่มันอยู่นำลงรูสิก็มีเด้อจ้ะนี่
แล้วหูน้ำขาง
นี่ มันนำขางสิ เป็นรู
เพิ่นกระสิ
ยามมื้อเช้าเราพอยาวเราว่าสิก็จั่งสิเอาก้น
เอาวัน
เอาซ้ำออก แล้วก็สิก้น เอาข้างหนึ่งตักนะ เราทั้งขางเอาทั้ง นั่นมันแหม
ทางไหน
ทั้งหน้ามันแหมส่วนเข้าไป เออ นั่นแหละ บรรยากาศเงียบสงบคัก ได้หลายเติบอยู่จ้ะตักใส่ถัง เครื่องผู้ถังเนาะ
ครับผม
ประมาณจากโลบุเนี่ย
อยู่นี่ประมาณ3 โล 4 โล ประมาณนี้แหละ ประมาณเอา
น้ำมันหน่อยเลยตักยากเนาะ
น้ำมันหน่อย
แม่น นี่ทั้งที่หลายตัวอยู่จ้ะ จับถือบ่
มันก็ลงมาเรื่อยๆ
ก็บินมาเรื่อยจ้ะ เจละสองสามตัวบินมาบินเข้าบินเข้า มาเป็นช่วงเป็นช่วง
มาอีกแล้ว
ตัวนึงตัวนึง พี่น้องข้างนอก จากอันนี้มันขึ้นอำเภอกุดลังเนาะ
ไปฮอด กุดลัง ไปฮอดขอนแก่นก็สิประมาณ
ขอนแก่นก็ไกลเติบจ้ะ
60 โล นั่นมาอีกแล้วตักแค่เดียว มาเรื่อยๆ
ลงเรื่อยๆจ้ะ แต่บัดนี้เราก็กลับบ้านกลับซองเราเนาะ
เนี่ย อันนี้ก็ไปเพิ่นเจ้าของพื้นที่มาเอายามมื้อเช้าพี่น้อง
นี่ตัวนึงนะเห็นบ่
ยามมื้อเช้าเพิ่นก็สิมาเอา เฮาก็ตักไปก่อน
นี่อ๋อมันมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เรา บอกให้ตักไปเลย
นี่
เดี๋ยวอยู่นี่จะเอายามมื้อเช้าแล้วว่ะ อันนี้ก็ให้ไปกินเลยแล้วว่ะ
นี่เห็นบ่ เริ่มมาแล้วจ้ะเอาเขาหูปั๊บเลย
เราว่าตักก็ไปเบิดเลยว่าซั่น
จ้ะ
เดี๋ยวมันก็เข้ามาใหม่แล้วว่ะ
เขียดตัวนึงนั่นนี่อ๋อเริ่มมาอีเลีย
มา
เริ่มมาจ้ะ ส่วนมันเอาแล้วมันสิเริ่มบินมาจ้ะ
มันเศร้าลมไหมช่วงนี้
น้ำหูขอบรอบข้างมีแต่
นี่กี่ซ้อนหมุน
แมงจีซ้อนเลยจ้ะนี่บ่พ่อแม่น้อง นี่น้ำหูรอบข้างสโวเซเวอยู่มีแต่มันลงหมุนเลยจ้ะ นี่จ้ะสรุปแล้วก็คือจ้ะ
โอ้หลายอยู่ครับพี่น้องเบิ่ง ให้เบิ่งพุ่นล่ะ พุ่น
นี่ทั้งไตมันอีกเนาะ
แม่นพุ่น
มีหอดเขียด
ได้เบิดมีหมด
<laughs> ไต่เขียดก็ได้หลายเติบอยู่เด้อจ้ะ
พุ่น เขียดบักแอะ
<laughs> เขียดบ่แก่
นี่ครับหลายเติบ
นี่เขาก็สิกลับบ้านกลับซองเขาเนาะ
ครับผม เพราะว่ามันก็อยู่เด็กเนาะบัดนี้หมูนี่เดี๋ยวเพิ่นให้ไปเลยว่า
จ้ะ อันพวกกัน
เดี๋ยวเพิ่นก็มายามอีกยังมาเซาได้หลายคือเก่าแล้วว่ะ ครับบัดนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ
พวกกันทีมงานเพิ่นก็ถ่ายอยู่เถียงนาเนาะเขาก็มาตากอยู่ที่
ทีมงานเพิ่นถ่ายอยู่เถียงนาครับ เพิ่นนั่งขายเพิ่นก็
พอยาวพอแหลมถ่ายอยู่พุ่นจ้ะ
ผมก็สิกลับบ้านกลับช่องครับพี่น้อง ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง เทพตอกอีสาน 100% ครับ ก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ เดี๋ยว เวลาก็สิ 3-4 ทุ่มไปฮอดพุ่นก็เดี๋ยวมัน6 ทุ่มพี่น้อง ก็ทีมงานของเฮา ลาพี่ลาน้องล่ะกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้ะ